ยังไงพี่ก็จะหาทางรักษาน้องให้ได้ จงไปที่ตีนเขาสกิลิตามหาตาแก่ที่ชื่อซากอนจิซะ
ช่วยฉันด้วยเถอะจันจิโร่
ทำอะไรของแกเนี่ยหลบไปเดี๋ยวนี้เลย
คนพวกนี้เป็นใครกันนะ อย่าไปพูดแบบนั้นสิเจ้าป้า นี่เหล่าเสาหลักเลยนะ เวลาแห่งความสนุกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไอฮีฮีฮี ใกล้ถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว พี่ครับ พี่กลับมาแล้ว จริงด้วย พี่กลับมาหาเราแล้ว ขายหมดแล้วเหรอฮะพี่ หมดเกลี้ยงเลยล่ะ <laughs> นี่ทันจิโร่ ลูกไม่ต้องไปขายฟืนสักพักก็ได้นะ เดี๋ยวจะไม่สบาย ไม่เป็นไรครับแม่ แค่นี้สบายมาก ว่าแต่เนสโกะไปไหนเหรอครับ อ๋อ พี่เขาออกไปข้างนอกน่ะ เดี๋ยวก็คงกลับมาแล้วล่ะ อยากให้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันจัง อ่ะ จริงสิ เดี๋ยวนะ จะยังไงกัน ที่นี่มันความฝันอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านั้น ถึงแล้วล่ะ
โอ้ไม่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 เราจะตายกันหมด
ไอ้เจ้านี่มันอะไรกัน นี่คือไอ้นั่นสินะ อสูรล่าที่อยู่ในเมืองนี้ ถึงมันจะหลับอยู่ แต่ก็ประมาทไม่ได้ หมูป่าบุกทะลวง
นั่นคือเรือต่างหากไม่รู้จักหรือไง
อร่อย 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 อร่อย
เฮ้ย คนนี้นั่นเหรอ
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮเอ้ย กับผมทันจิโร่และพวกพ้อง ขอฝากตัวด้วยนะครับ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ฉันจะดูแลพวกนายเอง
A few moments later.
และทั้งสี่คนก็หลับไหลสู่ห้วงนิทรา ไม่ได้การละ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา เราต้องรีบกลับไป เหวอทำไมพี่มีดาบด้วย ขอโทษนะ นั่นพี่จะไปไหนนะ ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ อะ เอ๊ะ นั่นพี่จะไปไหนน่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะหยุดตอนนี้ไม่ได้ ที่จริงแล้ว เราอยากอยู่ที่นี่ อยากอยู่ที่นี่ตลอดไปเลย แต่เราได้สูญเสียมันไปหมดแล้ว ไม่มีทางจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว มีแต่เราที่จะมุ่งไปข้างหน้าเท่านั้น พี่ อย่าทิ้งพวกเราไปนะ ขอโทษนะ กลายเป็นว่าทั้งสี่นั้นได้โดนมนต์อสูรโลหิตของเอ็นมุเข้าไปทำให้เข้าสู่ภวังค์ของอสูรร้าย ได้ยังไงกัน น้อย เจ้าอสูรตัวนี้อันตรายมาก คุณเรนโกคุเซนิสึ อิโนสุเกะทุกคนหลับกันหมดเลย ว่าแต่เด็กพวกนี้เป็นใครกัน เนซึโกะช่วยปลุกพวกเขาที เฮ้ ยะเจ้าเด็กนี่ ทำไมกัน ทำไมแกต้องยุ่งไม่เข้าเรื่องด้วย อีกนิดเดียวเราก็จะได้ฝันดีแบบคนอื่นแล้ว อ่ะอย่าฝันดีก็ไม่บอก จะได้ช่วย ไม่ใช่โว้ย น้อยแก ให้อภัยไม่ได้ ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเดินไปไหนมาไหนทุกคนต้องยกมือไหว้ทันที เฮ้ย โหดถึงขนาดชาวบ้านกลัว เปล่า เมื่อก่อนฉันเป็นพระพราหมณ์ เฮ้ย เพลีย นี่แกสนใจที่ฉันพูดอยู่ไหมเนี่ย บังอาจมาลบหลู่ฉันคนนี้ ไปตายซะเถอะ จ้า เอื้ออะแอะ แม่ พูดมากจริงๆ ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ทุกคนโอเคใช่ไหม
ไม่ค่อยโอสักเท่าไหร่ เสียดาย
แย่ละสิ อสูรล้อมพวกเราหมดแล้ว แถมเรือก็ยาวอีก เรามีทางช่วยทุกคนได้แน่
ยาวตรงไหนเนี่ย
ฟังนะ เซนิสึกับเนซึโกะไปจัดการอสูรที่ท้ายเรือ ฉันจะจัดการตรงกลาง ส่วนทันจิโร่กับเจ้าหมูป่า ไปจัดการอสูรด้านหน้าซะ
รับทราบครับ
ได้เวลา หมูป่าออกลง
A few moments later.
เจอตัวแล้ว แกเองสินะ ที่เป็นคนทำเรื่องแบบนี้ เก่งมากเลยนะที่หลุดจากพันธนาการของข้าได้ เอาจริง เจ้าก็ชอบฝันดีของข้าใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้าฝันดีแบบสุดๆเอง น้อยเจ้านี่ มันจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ ไปตายซะ จ้า จงหลับ อะ ก็ได้แค่นี้แหละนะ ไอ้ฮีฮีฮี ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ ทำไมเจ้าถึงรู้วิธีการหลุดจากมนต์ของข้ากัน เป็นเด็กที่ไม่ธรรมดาจริงๆ จ้า ระบำเทพสุริยัน
ยาฮู ในที่สุดก็ทำได้แล้ว <laughs>
ระวัง เจ้าโดนข้าหลอกแล้วล่ะ ไอ้ฮีฮีฮี เจ้าล่างนี้น่ะ ก็เป็นแค่กล้ามเนื้อส่วนหนึ่งของข้าเท่านั้น เจ้าไม่มีทางชนะข้าได้หรอก แต่ว่าในเมื่อเจ้าไม่อยากได้ฝันดีของข้าแล้วก็ งั้นข้าจะจัดฝันร้ายให้เจ้าแบบสุดๆไปเลย ไอ้ฮีฮีฮี แย่แล้ว อย่าบอกนะว่าร่างที่แท้จริงของมันคือเรือลำนี้
ฮ่าฮ่าข้าว่าแล้วเจ้านี่มันอสูรยักษ์
เราต้องทะลวงไปหากระดูกคอแล้วตัดมันซะ
เรื่องทะลวงขอให้บอก
A few moments later.
เอ๋ทำไมมันดูง่ายจัง Yes ในที่สุดก็ทำได้แล้ว
พวกเจ้าทำได้ดีมาก ระหว่างนี้ก็ช่วยกันลำเลียงคนเจ็บออกไปก่อน
ครับ
ระวัง
ไม่เลวนี่ ข้าเป็นอสูรข้างขึ้น มีชื่อว่าอาคาสะ แล้วเจ้าล่ะ
อสูรข้างขึ้นที่3อย่างนั้นเหรอ แข็งแกร่งมาก แถมยังฟื้นฟูได้เร็วอีก ข้าชื่อเรนโกคุเคียวจิโร่ เป็นเสาหลักแห่งเพลิง
โอ้ เป็นชื่อที่ดูแข็งแกร่งดีนี่ แล้วแกน่ะไม่สนใจที่จะมาเป็นอสูรงั้นเหรอ เคียวจูโร่ มาเป็นอสูรเถอะนะ เคียวจูโร่ เจ้าสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างไร้ขีดจำกัด แถมยังมีสวัสดิการดีๆจากท่านมุซันอีกเยอะแยะเลยนะ
ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไร ข้าก็จะ ไม่เป็นอสูรเด็ดขาด
ไม่งั้นเหรอ งั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ขยายวงจรเวท ถ้าสังหารเข็มทิศ ถ้าเจ้ามาเป็นอสูรแล้วก็ ข้าจะฆ่าเจ้าซะ
ก็มาเถอะ
ถึงแม้เจ้าจะทุ่มเทต่อสู้ก็เปล่าประโยชน์ แผลที่เจ้าฝากไว้ที่ข้าน่ะ มันได้จางหายไปหมดแล้วแหละ แต่เจ้ากลับยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หากเจ้ามาเป็นอสูรแล้วก็ แผลพวกนี้น่ะมันก็ไม่ต่างอะไรจากแผลถลอกหรอกนะ
ข้าจะปฏิบัติหน้าที่ของข้าให้สมบูรณ์ จะไม่ให้ผู้ใดที่นี่ต้องตายเด็ดขาด ปราณเพลิง ถ้าไม่ตาย
ช่างเป็นจิตวิญญาณนักรบที่แน่วแน่ซะจริง ขนาดบาดเจ็บยังจับดาบได้ยังไม่มีช่องว่าง ข้าพเจ้านะมาเป็นอสูรดีกว่านะเคียวจูโร่มาอยู่กับข้ามาอยู่กับข้าตลอดไปยังไงล่ะ
ข้าคือเสาหลักแห่งเพลิง กระบวนท่าที่ 9 ไฟชำระ
ท่าสังหารทำลายล้าง
ก็ คุณเรนโงคุ คุณเรนโงคุ ไม่นะ
เดี๋ยวก็ตายหรอกเคียวจูโร่ เจ้าพูดมาสิว่าเจ้าจะมาเป็นอสูร อย่า ความแข็งแกร่งนี่คืออะไรกันนะไม่เอามือออกไม่ได้เลยติดหนึบอย่างกับกาวตาช้างน่ะ
ฉันไม่ปล่อยแกไปหรอก
แย่แล้ว พระอาทิตย์กำลังจะมา พระอาทิตย์กำลังขึ้นมาแล้วปล่อยข้านะ ต้องรีบหนีไปจากที่นี่ไม่งั้นโดนแดดเผาหมดแน่ ฝากไว้ก่อนเถอะ สักวัน ข้าจะฆ่าแกซะทันจิโร่
อย่าหนีนะไอ้คนขี้ขลาด คุณเรนโงคุน่ะเขาสุดยอดกว่าแกตั้งเยอะ เขาแข็งแกร่งกว่า คนที่ชนะน่ะคือคุณเรนโกคุต่างหากล่ะ
อีกไม่นาน ข้าก็จะตายแล้ว ข้านะ เชื่อในตัวของน้องสาวเจ้า จงใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิ จงปลุกไฟในจิตใจ จงกัดฟัน มุ่งไปข้างหน้าต่อไป กาลเวลามันจะไม่หยุดรอ ไม่มีเสียใจเป็นเพื่อนเจ้า เรื่องที่ข้าตายไปอย่าคิดมาก มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เสาหลักจะต้องปกป้องรุ่นน้อง พวกเจ้า จงเติบโตยิ่งขึ้นไป และในคราวหน้า พวกเจ้าจะเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนหน่วยพิฆาตอสูร ข้าเชื่อเช่นนั้น ข้าเชื่อในตัวพวกเจ้า และสุดท้าย ฝากพ่อกับน้องข้าด้วย
ตายแล้วงั้นเหรอ ทำไมอสูรข้างขึ้นถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้นะ
เจ็บใจชะมัดเลย เจ็บใจชะมัดเลย ทั้งที่อยู่ตรงหน้าแท้ๆแต่ฉันกลับไม่สามารถเข้าไปช่วยได้
อย่ามาพูดจาอ่อนแอแบบนั้นสิวะ ถ้าเขาบอกว่าเชื่อในตัวพวกเรา เราก็ต้องทำในสิ่งเขาเชื่อเซ่ ต่อให้เจ็บใจ ก็อย่าร้องไห้สิวะ ยังไง พวกเราก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป
นายเองก็ร้องไห้อยู่ไม่ใช่เหรอ น้ำตามันไหลออกมาแล้วนะ